กินอะไรกินอะไร
กินมานิดนึง
ฮะ
เจอกัน
บายเดี๋ยวต้องไปธุระเดี๋ยวไป
ครัวดีค่ะ
พรุ่งนี้เรามาได้2 ทุ่มเลย เดี๋ยวเบลมาเช้า
มา3 โมง
สวัสดีค่ะ
ไม่กินอะไรไม่กินข้าวไหม
เดี๋ยวกินอะไรดี
ข้าวไหม
แหม เดี๋ยวเพิ่ง นี่ข้าวอะไร
ใช่
ผัดเอา พอละ
ใส่ถั่วหน่อยไหม
ไม่เอา
พริก
ไม่เอา ราดกับกระเพาะนี่แหละ
ไม่ได้
ทำไม
เปิดไปเลยตัดไม่ต้องติดกิ๊บไว้เงี้ย เอาเลยพี่ไบร์ทเชื่อแพท
พอแล้วเอาอันนี้สองอันพอ
ขอดูเต็มๆเลยดิบาย
จิ้มเมนู เวฟไหม
เดี๋ยวนิดนึง อันนี้น้ำจิ้มขนมจีบหรือเปล่า
วิกเปิดแต่ว่ามันไม่เปิดขนาดนั้นไง
พอปลาไหม
เปิดดี
พอปลาปะ
เอา
ปูปะ
เอานิดนึงเอากระเพาะปลาเยอะกว่าปู เอาน้ำเยอะ
เนี่ยยาวเกินแล้ว
เผ็ดปะ
ไม่เอาเอาแต่เอาน้ำเยอะ
เป็นไงบ้างตาแดงโอเคขึ้นไหม
ไม่กินข้าวหรอพี่ไบร์ท
หิวอ่ะ
กินหน่อยนึง สักนิด more little bit little more
นี่เขาให้มาติดเองเหรอสติ๊กเกอร์ด้านหลัง
ของครูติวค่ะ
ครูติวค่ะครูติวแกะจากมือถือครูติว
เอามาให้
ไม่อันแกะจากมือถือของพี่เคแต่อันนี้เอามาเป็นแผงใหม่ เป็นพลาสติก
อ๋อเหรอเอามาให้
ค่ะมีอีกอันนึง
มันก็มาจากมือถือครูติวทั้งหมดนะเน
ไม่ใช่
ใช่
มือถือครูติวเป็นของแผ่นพี่เคแต่อันนี้ครูติวเอาแผ่นกระดาษใสอันเล็กมาอันใหม่
มันหลุดร่องหมดแล้วอ่ะ
คนในทำหลุด
ฮะ
นึกว่าตดนะ
เปล่ารู้ว่าเสียงก็เลยหันมอง
ดาร่าชอบกินอย่างนี้
ไม่จะบอกนางกินอย่างนี้
ไม่มี
อมทั้งฝาแล้วก็แบบ แล้วก็น้ำทุกคนจะเป็นของนางหมดนางจะหยิบอันไหนได้นางกินก่อนนางไม่สนใจทั้งนั้น